หางหมูครับวันนี้ เดี๋ยวจะตุนแบบ จีนครับผม แล้วก็เฮ็ดตามขั้นตอนเลยขั้นตอนแรกผมจะ ต้มล้างทำความสะอาดก่อนครับผม เชฟนี่น้องเดียครับผม สุดยอดเลยลงมาบ้านสายเปรีครับนานๆที อ๋อครับ สับกระดูกไข่ก้อนครับ กับลองสามหางใหญ่ๆเลยครับผม ตุ๋นเปื่อยๆ เยี่ยม ฝนตกตกพร้อมครับผม อากาศพอดีชิ้นงามๆชมบรรยากาศครับผม กำลังจะค่ำครับ แต่พอกล่าวไปข้างนอกฟ้ามันเหลี่ยม คนที่ทำการอีกหม่องหนึ่งเพิ่นหม่องนอนเพิ่น บรรยากาศดีครับผม ตกรับประทานอาหาร สะอาดดีเยี่ยมเยี่ยม ใส่เหล้าจีนครับผม สูตรจีนเลย มีขิงต้นหอมแล้วก็เหล้าจีนต้มก่อนทำความสะอาดก่อนเติมน้ำครับที่นี่ แล้วเขาจะตุ๋นสักยี่สิบนาที โอเคครับผม กับลองขิงกับต้นหอมนี่เฮ็ดให้แบบ ไม่มีกลิ่นคาวอร่อยมาก โอ้ไหนแล้วนะมาครับเดี๋ยวสิเทน้ำออกครับอาทิตย์นี้ทำความสะอาดเลยก็ ปรุงน้ำใหม่ มาครับที่นี่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วน้ำปรุงที่มีกระเทียม เครื่องตุ๋นยาจีนครับผม แล้วก็รากผักชีด้วย ซอสหอย น้ำตาลครับผม ออกหวานๆนิดๆ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ สีดำๆครับผม พริกไทยครับ ผงปรุงรส ผงชูรส พริกไทยด้วยเกลือนิดหน่อยครับผม โอเค ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับผม อืม เดี๋ยวตักมาใส่เนี่ยครับผม นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนออกมาจะต้มมาม่า มันบ่โฟกัสว่าคันซูมเขาคักเลย
น่าเสีย
เอาอย่าง นี่นะครับผม มาม่าเขาแปดซอง นะครับเสียบลงยาครับที่นี่ หนาวโชว์ได้หวานไหมล่ะ ทรงผมรอครับมื้อนี้ น้องเขาเตรียมต้มมาม่าทีนี้
นี่ครับ
สวัสดีครับ มาครับผม เจอกับทีมงานสายเปย์มื้อนี้
เมนูหยังมัน หยังเจ้า
หางหมูตุ๋น
บ่
ตุ๋นเราจีนแบบตุ๋นแบบคือจีนเลยแหละ
ตีน
ทางล่างต้องความสะอาดก่อนแบบ สูตรใส่ขิงต้นหอมครับผมรับรองเสร็จเหล่าพร้อม ลองก่อนเลย
เอาเอาเดี๋ยว
ดูหาง
มันมันบ่ปฏิเสธเลยวะ
อันนี้อาจจะเห็นในซองงานสายเปย์ครับนี่น้องเดียครับผม
บ่ปฏิเสธเลยวะ
ยะฮาวายเอาเลย
จับก่อนเลย เอาไปไหม
อืมเส้นเขาแม้ตะเกียบก็บ่มีนี่
ตรวจว่าจะ
กินเลยครับกินเลย
ตะเขียบเดียวผู้เดียว
แต่ก็หมายอีกลองอันนี้ก่อนล่ะเดี๋ยวนึงเอาเส้นตามครับผม
ตัวนะ
จัดเลยเบ้
เอาบ่
เออ
จัดอยู่แล้ว
เออ เนื้อมันยางได้เลยครับผม
มีอีกบ่
เดี๋ยวผมให้ผมไง เดี๋ยว
มีอีกไหมมีอีกไหมวะมาเรีย บุ้ยเริ่มละเครื่องจักรคน
มันต้องกินกับต้มมะม่ากับเส้นครับผม
เครื่องจักรทำงานแล้ว โอกาสคำใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้
เพื่อกินคำใหญ่นี่นี่ทีมงานเนี่ย
ใหญ่
เดี๋ยววะมาเนี่ยผมมา เออ
อายเห็นอาย
เร็ว
กินข้าวปกติยังแซ่บ
สูบแห้ง
สูตรเปลี่ยนได้
สูตรเกาหลีมันก็สูตรไทย บาง
ตัวพอดีเข้ากันเลยนะผมเนี่ย
ชิมหนังเลย
อืมน้ำซุปก็มี ลองจัดไป อืมต้องแบบนั้น
อย่าสูดกันนะ
อืม
สูตรเปลี่ยน
ไปว่า
หนึ่งดูไปแล้ว
สูตรที่เด็ด
แสบหมากที่เข้ากันเลยครับเนี่ยมาลองเบิ่งถึง
นี่เดียวเดี๋ยวเดียว ลื่น
นั่น
อะไร
อืมนี่นี่เข้ากันครับ
ใส่กับก๋วย
น้ำซุปน้ำซุป
อืม
บ่อันนี้บ่
ลื่นลื่นลื่นโอ้ยยะเดมันล่ะพุ่น แต่ว่าลื่น
รวยหวานจ่วยเนี่ย
มากคัก เฟื่อนอื่นไม่ได้แล้วอีพอ โอ้
เอาเล็กน้อยหน่อยนะเป็นที่เขาสูตร
ดังปุ๊ดเดี๋ยวมาเส้น
โอเค
ที่เบิดที่เบิด
มาครับผมนี่มัน
เป็นไง
เห็นเมนูกินกันแบบนี้สุดยอดนะครับ
ในการในการ
เด็กกันกันกัน ได้การเลยเนาะผมไปรวย
โอ้โหแซ่บมากเลยวะที่นี่
นั่นมาล่ะ
ปกติมันจะเป็นแบบ ต้มยำธรรมดาครับผมแบบ ใส่ซุปเข้าไปแบบโอ้โหลงโตเลย มาสูงแห้งพี่ไหมอยู่พี่
ไม่ได้เอามา
ยังไหม
เอามา สูตรนั่นมาสูตรมา เอาแม่เสร็จนั่น
เดี๋ยวอีกจังหางมาที่นี่ นี่เขากันเลยแหละบรรยากาศกกหางเลยครับนี่ นี่สามสันแบบเปื่อย
นั่นมันบอ
มีลุงถือสายปีให้ดูกินปะ
บ่บอกอย่าง ปอดวิญญาณ
แต่เมนูที่มักมาตรฐานอยู่แล้วครับทั้ง
สายไก่สายไก่
แมน หากินดอกไก่หลายริวมูเหรอกันอยู่หันล่ะ
กันไก่เนี่ยเบิดเบิดคอก
แต่บ่เห็นถ้าเราเห็นเบิร์ดได้ครับนี่แม่นเวลาเพิ่นกินซองเพิ่นนี่เป็นไงเยอะเลย
ไม่บ่พอกินกันดอกครับ แต่พูดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องมาชิมน้ำอีกสองคนครับตอน
เอาอีกแล้วมั้งเอาว่าเสียน
มันสุดยอดที่สุดเลยครับผมราดน้ำจักหน่อย
ที่หนึ่ง จังหวะนี้
โอ้โห
ในจังหวะนี้
สุดยอดเลยเลย
เสียพอน้ำเนี่ย
บุย
เด็ดอีหลีเนาะ
อยากบอกอยู่ เฮ้ยเอาหน่อยใช่ปะเฮ้ยบ่คือเลย เอาบ่นี่
พอละ
จักน่องบ่เลย อ๋อ
พอแล้ว
อืม
ตุนเปื่อยแบบหอมพอดีเลยครับผม
เบิดแล้วก็เลี้ยวน้ำนึกว่า เปื่อยดีดีป่ะเปื่อยเร็วแต่ว่า ไม่สูตรไม่ยังอยู่ ต้มมันตนเอาที่
ชั่วโมงหนึ่ง
เอาไว้เกินละ
สุดยอดเลยแค่นี้ นาทีชั่วโมงครึ่งละ
ตอนเอียบ ตรงนี้จังสีพร้อมเทคนิคมัน
แม่น
เทคนิคเทคนิคสั้น
ตามตามด้วยเส้นพร้อม งับประมาณไหมล่ะ อืม นะครับพออีกตัก
ครับครับ
อืม
อืม พอแมนต้นนี่ห่อนเต็ม ทั้งไต ทั้งไตห่อนตัวเนี่ย
แล้วก็ตามด้วยหมูตุ๋น หางด้วยประเทศนี้
เพื่อดีดีว่ะ
เข้าไปเฮ็ดจักมื้อบ่เสีย
ตุ้นเบิดโตว่าดีวะ นะ
ยังดีแล้วยังแซ่บครับแล้ว
หลุดเลยเอาแต่หัวหัวท้ายครับ
ข้าวหวานครับผมเสร็จแล้วก็ตามด้วยเนี่ยตุนๆเนี่ย
แซ่บจริงเบิ้งเบียร์รส
สุดยอด
โชว์กล้องซะด้วย
ก้อนโต
มันบ่เกรงใจมันยื้อขามมากเลยนะ
มาครับ
คักอยู่คักอยู่ มันปวดแขนเลย
โอเคบรรยากาศไปแค่นี้สิกลับมาซิมปะ มามา
เอาแม่
โอเคครับ
ลูกใหญ่ปะเนาะแบบนี้เนาะ
ยังเหลืออีกเยอะยังเหลืออีกเยอะเดี๋ยวน้องนั่งเรียนถ่ายกินต่อได้
โอ้ยโอ้ย
อย่าว่าไม่ต้องมือเนี่ย
ใครก็อันดำๆเขาอยู่
อย่างต่อยก็เนาะ
อย่ามาต่อย
โอเคครับผม ไปแล้วครับแซ่บมากมื้อนี้
อากาศนั่นแหละ
ขอบคุณบรรยากาศทีมงานใจเปเล่ครับผมนังยะนังเดีย เด็ดกับขอซอยมื้อนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ตายครับ
เอ้ย